สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Let It Up Anywhere เราจะพาคุณไปทุกที่ และ อี พี นี้เป็น อี พี แรกของพวกเรานะคะ พวกเราจะพาทุกคนไปเมืองคอง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และก่อนที่จะเข้าเมืองคองนะคะ เราต้องเสียค่าเข้าอุทยานก่อนค่ะ คนละ ยี่สิบ บาท และค่ารถ สามสิบ บาท ถึงแม้ว่าครั้งนี้นะคะ จะไม่ใช่ครั้งแรกของพวกเราที่เดินทางมาอำเภอเชียงดาวนะคะ แต่ว่าพวกเราก็ไม่เคยชินกับถนนเส้นนี้สักทีค่ะ ซึ่งถนนเส้นนี้นะคะ ถึงแม้ว่าผ่านมาหลายปีที่เรามาเนี่ยจะดีมากแล้วนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ถนนคดเคี้ยวและเลี้ยวหักศอกดันดอยตลอดเวลาทำให้การเดินทางของเราขึ้นดอยนั้นไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดค่ะ แต่เมื่อแลกกับวิวทิวทัศน์ข้างทางนะคะ ขอบอกได้เลยว่าการเดินทางมาครั้งนี้คือเป็นอะไรที่คุ้มสุดคุ้มค่ะ พวกเราเดินทางกันเข้ามาสักพักใหญ่แล้วนะคะ ก็จะเริ่มเห็นหมู่บ้านเล็กๆแล้วแหละ ก่อนที่เราจะเข้าเมืองคองกันค่ะ เมื่อเราเดินทางเข้ามาถึงหมู่บ้านแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มเห็นนักท่องเที่ยวที่เพิ่งเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเหมือนพวกเราค่ะ เมื่อเราเดินทางเข้ามานะคะ เราก็จะเห็น ทุ่งนาแล้วแหละ เพียงแต่ว่าช่วงนี้นะคะเป็นเดือนธันวาคม เราอย่าหวังว่าเราจะได้เห็นทุ่งนาสีเขียวๆกันเลยดีกว่านะคะ แต่ว่าสีน้ำตาลที่เราเห็นเนี่ยตอข้าวเนี่ยก็สวยไปอีกแบบนะ กับบรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะเย็นเลยตอนช่วงนี้นะคะ เดือนธันวาคม
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่แม่น้ำแม่แตงนะคะในที่ตัดผ่านเมืองคองนะคะสำหรับเมืองคองนี้เรามีแม่น้ำตัดผ่านทั้งหมดสองสายนะคะคือแม่น้ำคองเองแล้วก็แม่น้ำแม่แตงนะคะจะสังเกตได้ว่าเห็นพี่ๆเขาบอกว่า แม่น้ำใหญ่ สะพานเล็กแม่น้ำเล็กสะพานใหญ่นะคะนั่นหมายถึง แม่น้ำแม่แตงนะคะจะมีลำน้ำที่ ใหญ่กว่านะคะแต่ว่าสะพานจะเล็กกว่าตรง สะพานแม่น้ำคลองนะคะและนี่คือพี่ตั้มนะคะ
และอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่พลาดไม่ได้สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเมืองคองนะคะ นั่นก็คือการล่องเรือไม้ไผ่ค่ะ ที่เราครั้งนี้ไม่ได้ล่องค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้เตรียมตัวกันมาสำหรับการล่องเรือไม้ไผ่เลยนะคะทำให้เราไม่ได้จองแล้วก็เรามีเวลาไม่พอด้วยค่ะ เอาไว้แก้ตัวรอบหน้าก็แล้วกันนะคะ
แล้วนะคะเราก็มาถึงที่พักกันแล้ว ที่พักของเราเป็นบ้านหลังที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ข้างในเป็นยังไงบ้าง นะคะพอเข้ามาด้านด้านล่างก็จะเจอกับห้องน้ำ ห้องน้ำก็ ไม่มีน้ำอุ่นนะทุกคน เข้าไปดู นี่เห็นผนังไหมเห็นผนังด้านใน ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรเอาไม้ไผ่ เอาไม้ไผ่มาตีนะก็ โอเค <laughs> อาบน้ำแบบเย็นๆกันไปนะคะคืนนี้ นะเราก็เดี๋ยวพาขึ้น ขึ้นไปดูด้านบน ขึ้นมาเลยที่เลย และนี่ก็คือด้านบน นี่คือที่นอนนะคะและนี่เห็นไหม เป็นมุ้งแบบ กางลงมาแบบนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นเหมือน กินน่ารักน่ารัก แล้วก็มีเรียกว่าอะไรอ่ะ พี่ไอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ขันโตกเหรอ่ะ
เออขันโตกขันโตกมา มาวางของนี่นั่นนะคะแล้วก็มุมด้านนี้ คือของกิน ของกิน เสียเงินนะคะอันนี้ สำหรับคนที่หิวกลางคืน จุดนี้คือเสียเงินนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอกอยู่ข้างนอกนะคะ อืม เป็นเวลาห้าโมงสิบสี่นาที อุณหภูมิลดลงฮวบเลย เห็นไหม ยี่สิบเอ็ด องศา จะไปอาบน้ำแล้ว รู้สึกว่า คืนนี้จะต้องเอาการอยู่ พี่เขาบอกว่าเมื่อเช้านะคะ เมื่อเช้า เอ่อ อุณหภูมิ สิบ สิบถึงสิบเอ็ด องศา คือแบบ โอ้ย ฉันจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวต้องขอตัวไปอาบน้ำก่อนเด้อและนี่นะคะคืออาหารเย็นของเราเป็นปิ่นโตนะคะ ไหนเรามาดูกันว่ามีอะไรข้างใน อันนี้น่าจะเป็นข้าว คิดว่านะ โอ้ยหนาว เห็นไหมคะ เห็นไหมคะว่าตอนนี้อยู่ที่ สิบเก้า องศานะคะ เวลา ห้าโมงสี่สิบห้า เห็นอยู่บังเลยเห็นไหม ตอนแรกก็เห็นนะ เวลา หกโมง เย็นนะคะเพื่อนๆ หมอกลงแล้วเว้ย เฮ้ย เราจะเห็นหมอกกันตอนหกโมงกันเลยเหรอเนี่ย ดีอ่ะ
หลังจากที่เราทานอาหารเย็นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ฟ้ามืดแล้วค่ะ มองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากดาวนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในวันพรุ่งนี้เลยก็แล้วกันค่ะ Good night ค่ะทุกคน
Morning ค่ะทุกคน กี่แล้วนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงสี่สิบนาทีนะคะ บอกว่า ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ สิบสามองศา หนาวมาก คือบรรยากาศ อันนี้คือบรรยากาศด้านหน้า
ก็ เออ หนาวอะ มีน้องวัวด้วยอะ น้องวัวเมื่อกี้นี้นอนตาก ตากน้ำค้างนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูน้องวัวกันเนาะ ค่ะ แล้วนี่ก็คือน้องวัวนอนตากน้ำค้าง <laughs> ซูมเข้าไปหน่อย ก็จะเป็นประมาณนี้ ซูมได้เท่านี้นะคะ แต่ อืม มองไม่เห็นภูเขาเลย นะคะ เมื่อวานนี้ด้านหน้าจะเป็นวิวภูเขาเนาะ แต่วันนี้ หมอกลงนะ ไม่มีภูเขาเลย
และแน่นอนค่ะ เราไม่ได้เจอหมอกอะไรแบบนี้มานานมากแล้วนะคะ ยังไงมุกก็ขอนั่งอยู่ท่ามกลางหมอกสีขาวๆขุ่นนี้ แล้วก็ ดูดเอาความชื้นในอากาศ นั่งให้มันฟินไปเลยค่ะ หนาวก็หนาวนะคะ แต่ว่า อยากนั่งตากหมอกแบบนี้มานานแล้วค่ะ
เบาๆ
และแล้วนะคะก็ถึงกาแฟยามเช้าของพวกเรานะคะ เตาแล้วก็หม้อ Moka Pot เนี่ยเพิ่งถอยมาใหม่เลยนะคะ แล้วก็เราเพิ่งจะมาต้ม กาแฟกันที่นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ ว่าการต้มกาแฟครั้งแรกในชีวิตของพวกเราเนี้ยจะประสบความสำเร็จหรือไม่นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
แหม ต้มกาแฟตอนเช้าเนี่ยค่ะ นี่มันฟินจริงๆ ไหนจะมีวิวหมอกสวยๆ เป็นทุ่งนาขั้นบันไดนะคะ ยังมีน้องวัวมาให้เรานั่งจิบกาแฟแล้วก็ชมไปด้วย อืม บรรยากาศแบบนี้จะหาได้จากที่ไหนอีก ใช่ค่ะ นี่คือผลงานของพวกเรานะคะ ในการต้มกาแฟมอคคาพอตเป็นครั้งแรกค่ะ จากกาแฟร้อนได้กลายเป็นน้ำพุร้อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราต้มกาแฟมอคคาพอตนะคะ ครั้งแรกในชีวิตของพวกเรานั้นพังไม่เป็นท่าค่ะ ผลสุดท้ายคือหมูต้องมาจบการกินกาแฟยามเช้าของเรานะคะ ด้วยมอคโคนาทีโอค่ะ ผลสุดท้ายคือก็ไม่พ้นกาน้ำร้อนและกาแฟซอง หลังจากที่เรากินกาแฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องเตรียมตัวเก็บของเพื่อที่จะเดินทางไปจังหวัดต่อไปแล้วค่ะ แต่ก่อนที่เราจะออกจากเมืองคองนะคะ ขอแวะร้านกาแฟก่อน เป็นแก้วที่สองของวันนะคะ และร้านคาเฟ่ที่เราจะแวะทานก่อนนะคะ ก่อนออกจากเมืองคองนั่นคือร้านฮักเมืองคองค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำคอง
และแล้วเราก็ได้แล้วนะคะ อเมริกาโน่น้ำส้ม และก็อันนี้คืออะไรอะ มอคค่าเย็นนะคะ อันนี้เป็นอเมริกาโน่น้ำส้ม แก้วสุดท้ายของวันนี้ เหลือแก้วเดียว เป็นของเราเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ขอชิมเรามาลองชิมกันดีกว่านะคะ
อร่อย
ชาเย็น อันนี้ของชาเย็น
คือคืออะไร ขโมยกิน ชิมนี่นิดชิมนี่หน่อยอย่างเงี้ยเหรอขโมยกินเงี้ยเหรอ
แอบกินนะคะ ขโมยกินของพี่ตั้มนะคะ ขอกินดีๆไม่ได้นะคะ เราต้องขโมยเหรอคะ
สำหรับ อี พี แรกพวกเรา Let's Hit Up Anywhere ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ และ อี พี ต่อไปเราจะพาพวกคุณไปถนนคนเดินปายค่ะ เป็นครั้งแรกของพวกเราเลยนะคะ ที่ได้ไปปาย และจะเป็นยังไงนะคะ ฝากติดตามใน อี พี ต่อไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะกับพวกเรา Let's Hit Up Anywhere เราจะพาคุณไปทุกที่